เรื่องของเอลนีโญและก็ลานีญาเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะมีความสับสนอยู่นะครับว่าเอลนีโญคืออะไรลานีญาคืออะไรนะครับผู้ชมครับก็เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับว่าเอลนีโญคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
คือทาง ฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับเขาก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าเอลนีโญเนี่ยก็อาจจะ เข้ามาในประเทศไทยของเราไปด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับเอลนีโญเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นสภาพอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าจะส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก ในทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ นะครับผมแล้วก็จะเกิดความแห้งแล้งและอากาศร้อนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งในตะวันออกเฉียงใต้นั้นก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย
ค่ะ
นะครับผมปีนี้ก็อาจจะ ส่งผลกระทบดังกล่าวในพื้นที่บ้านเราก็คือพูดง่ายๆก็คือแบบนี้นะครับผู้ชมครับในฤดูฝนอาจจะเป็นช่วงหน้าแล้งก็ได้
อือฮึค่ะ
นะครับผม ในส่วนของลานีญานะครับผู้ชมครับก็จะเป็นปรากฏการณ์ขั้วตรงข้ามก็จะส่งผลให้เกิดความแห้งแล้งในตอนเหนือของทวีปแอฟริกาทวีปอเมริกาใต้และก็จะเกิดฝนตกหนักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงประเทศไทยของเรานะครับผู้ชมก็ ง่ายๆก็คือแบบนี้ในช่วงฤดูฝนมันจะเกิดความแห้งแล้ง
อืม
พอฤดูร้อนจะเกิดฝนตกลงมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะภาคการเกษตรจะส่งผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งในเรื่องนี้แน่นอนทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ต้องเตรียมรับมือนะครับเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
รับกับสถานการณ์นี้ให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงต้องประชาสัมพันธ์ต้องมีการจัดเตรียมในเรื่องของการที่จะกักเก็บน้ำอย่างไรนะครับ